บ้านกลางวะ
เคยเห็นบ้านเจ้านี่แหละ
บ้านเฮา
เออ บ้านบ้านหยังก็บ้านเจ้าฮะ
สูงมัน
ฮะ บ้านดงมอน
โอ้ยกระสือ
ข่อยบ่เคยเห็นบ้านดงมอน ทักทายสบายดี เบิดสุขุทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับออมบ่าวลาวออนทัวร์เนาะ ตอนนี้บ่ออมอยู่ที่บ้าน
อ้อ
ดงมอนพี่น้องเมืองอัน จำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศในบ้านพี่น้อง ชนบท เมืองลาวพี่น้อง โอ้ยทานเนี้ป้าโต้งัวคือหลายเห็นนะทานเนี้ทานเนี้มะม่วงซอกำลังเป็นเลยนะ
นี่นี่
ป้างัวคือหลายแท้นี่งัวคือหลายแท้
ไปหากระปูบ่
ฮะ
หากระปูบ่
ไปเลาะทุ่งนาบ่
เออหากระปู
เออ
หาเอามากระปูวัน
พามาเลาะเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง
พาไปเอากระปูเลย
โอ้งัว
หาเอากระปูเลย
งัวหลายอีหลีนี่
เอากระปูเลยแล้วไปหากระปู
กระปูในใช้สิมี
อยู่ในนี่นี่เพราะวันเนาะ
อันนี้คือถนนในหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะโอ้งามเลย
ทำไม
เขาเจ้าอันพูนไปบ่อนทางผู้บ่อนคันนาผู้
ฮะ
เจ้าปูอันคอนกรีตพี่น้อง
ไปพาไปหลอดนา
ปูคอนกรีตอ้อมหมดเลยหมู่บ้านนี่
หลอดนาก็ไม่เพาะงู
งามอยู่
ไม่เพาะงูมันเป็นยังไง
เออ ลงทุ่งนาบ่
นา
ไปทุ่งนาก็ทุ่งนาเลาะเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง บ้าน ดงมอน ตะวันนาเจ้าทางใดตะวัน ทางใดนาเจ้า
พูดหน้าผู้ใดเป็นหน้าผู้ใดเออบอลวัด
บ่ นาเจ้าหั่นเด้เจ้าจะไปนาบ่มื้อนี้ฮะ
โอ้มีหอนหมูไหม
มีหมูนำบ่
หมูเราโตหมูเราโตเขาโคตรอ้วน
บ่
ท้องท้องมันท้องมันน่ะตรงกายเขาบ่แหง
บ่
เออท้องมันน่ะซ้ำซื่อ
อ่าเด้อ
นี่ไม่กระปูนี่ฉันบอกงูมันนี่
ทุ่งนาก็คล้ายๆคือทางบ้านบ่อ้อมอยู่พี่น้องเนาะ
มันมีลูกมันใดนี่
เขาเจ้าขุดแล้วอันนั้นมีแต่หูมันซื่อ
มีลูก
ๆนี่
ไม่อยากไป
เบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามแลงๆ
ไป ถ้าไม่อยากไปพวกพวกพูมันถูก
โอ้งัวหลายเนาะ
ถ้าไม่อยากไป
บ่อยากไปไส
ไม่อยากไปนะพี่
เออย่างพาข่อยย่างเบิ่งซื่อๆข่อยมาเลาะเบิ่งข่อยบ่เคยเห็น
เรามาหากระปูนะเฮา
ข่อยบ่เคยเห็นข่อยอยากย่างเลาะเบิ่ง
มาหากระปูเฮา
เจ้าก็พาข่อยย่างเลาะเบิ่งแหน่เห็นว่าก็ได้ บ้านเจ้าก็ได้
หากระปูเหรอ
บรรยากาศในทุ่งนาพี่น้อง โอ้ข่อยสิย่างมาทางพี่ก่อนไปเบิ่งงัวงัวหลายอีหลีทางนี้ฮะ มีแต่งัวพี่น้องควายบ่อยากเห็นเลยเด้ส่วนหลายมีแต่งัวเนาะควายถือว่าอยากเบิดไปนำเลยควายหาปลาอยู่ไสโอ้บ่มีประกาศบ้านจะมีประกาศบ่ตะวันมีประกาศบ่บ้านเจ้า
บ่ฮู้ดอกตะวัน
ไสดิประกาศ
ตะวันบ่ฮู้ดอกบาทนี่นะ
ประกาศ
ประกาศเดียว
จะเอาบ่ประกาศเวลาจะเมื่อสวรรค์จะเอาน้ำไอ้บีมเด้อว่าจะเอาไห้มาเลี้ยงเด้อเออ
บ่มีเงินหรอก
เอามาเลี้ยง
ประกาศนะ
เอาประกาศงามนี่แหละนะบีมเนาะ
เออประกาศเป็นสีงามๆ
เออประกาศแบบงามหนึ่งเด้
เออเจ้าเมื่อค่อยว่าเจ้าลิ้นโลดจะเอาเมื่อนี่
ไห้นาเขาเจ้าทางนี้มีแต่ไห้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
โง่พอโง่โง่
เออมีแต่ไห้ใหญ่เนาะ
โง่อีนี่โง่ดีกว่าแล่นแข่งกันเนาะตะวันแล่น
บ่ฮู้ว่าทางพี่อันน้ำท่วมหรือบ่เนาะแต่ว่าทางอันบ้านบ่ออมนี่น้ำท่วมแต่ละปีเนาะแต่ว่าทางนี้บ่ฮู้ว่าน้ำท่วมหรือบ่อาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมันอันย้อนแสงตะเว็นกำลังสิลงตอนนี้ก็กำลังประมาณหม้องห้าโมงนี่แหละห้าโมงแลงเนาะบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ยหน้าแล้งถ้าว่าอันยามฝนนี่ก็ป๊าโตเข้าเต็มหมดเนาะข้าวนี่แบบคือสิเขียวเบิดทีบเพราะว่าเป็นทุ่งนาบักใหญ่แถวนี้ข้าวก็สิเขียวเบิดทีบแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ยังบ่ทันได้มีข้าวนาแซงเนาะก็สิมีอยู่บางบ่อนบางที่นั่นแหละที่ว่าน้ำมันถึงหั้นเนาะบ่อนใดที่ว่าน้ำมันบ่ถึงมันก็เขาเจ้าก็เฮ็ดนาบ่ได้นะพี่น้องเนาะบ่อนที่ว่าน้ำมีเขาเจ้าก็อาจสิเฮ็ดเนาะแต่ว่าแถวนี้มันสูงบ่ออมวะเบิ่งบ้านมันก็สิสูงกว่าทางบ้านบ่ออมอยู่บ้านบ่ออมนี่ก็ถือว่าต่ำหั้นนะพี่น้องเนาะมันต่ำแล้วก็ยามน้ำท่วมแล้วก็ท่วมแปะท่วมแปดพี่น้องเอ้ยเนาะขนงัวขนควายก็กระทึกอยู่แต่ว่าทางนี้มอมว่าบ่น่าสิท่วมถึงสิท่วมก็ท่วมบ่หลายหั้นนะเนาะอาโตทุ่งกว้างพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาหลายๆคนก็อาจสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะอาจสิบ่ได้กลับต่าวมาบ้านวันนี้บ่าวออมก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก ยามแลงๆมีแต่งัวพี่น้องออกมายังบ่เห็นควายจักโตอยู่ งัวหลาย แต่ว่า ควายบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ คือสิจักเบิดแหละได้ควายนะ บ่คือ แต่กี้ได้พี่น้องแต่กี้นี่ถือว่า ทั้งงัวทั้งควายนี่ อยากซ้ำกันพู้นแหละแต่ว่า ตอนนี้ควายมันบ่มีแล้ว มีแต่งัว มันเป็นทางไปนาเด้อพี่น้องอันนี้เนาะเป็นทางไปนาเขาเจ้า เป็นทางเที่ยวไปไร่ไปนาเนาะ มันก็มีเฮือนที่ว่าออกมาอยู่ข้างนอก ก็เริ่มมีแล้วพี่น้องเนาะหลายๆคนก็บ่อยากอยู่บ้านหั้นนะหรือว่า มักบรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นแหละเนาะก็เลยว่าออกมาเบิ่งทุ่งนา ออกมา อยู่อัน แถวๆอัน ทุ่งนาหั้นนะเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักปลูกหญ้าก็สบายหั้นนะ แบบ บรรยากาศแบบ โล่งๆเนาะนี่เห็นบ่ ตามหัวตามสวนก็มีอัน ต้นไม้พี่น้องมีเฮือนมีกอหน่อไม้มีต้นหมากงิ้ว ต้น อิหยัง ซำสาที่ว่ามันเป็นหุ่ม ปลูกไว้ให้งัวต้นหมากม่วงเนาะ ปลูกไว้ให้ เอาห่มอะไรพี่น้องเนาะ นี่โอ้อันนี้สิเป็นน้ำคลองหรือบ่บ่ฮู้หรือว่าน้ำฝนเนาะ มาฮอดพี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศ ทุ่งนาบ้านดงมอนพี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้บ่าวออมก็เลย มา บ้าน แม่เฒ่าพี่น้อง เนาะเลยว่า ย่างมาเก็บบรรยากาศมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ เลาะเบิ่งบรรยากาศในยาม แลงๆว่าสิมีหยังแหน่หลายๆคนก็ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็น่าจะไปกรุงเทพหลายอยู่เนาะ ตามที่บ่ออมเห็นบ้านเฮือนเขาเจ้าก็มีแต่หลังใหญ่ๆงามๆเลย กับลูกเต้าก็คือสิไป กรุงเทพหลายคู่หลายคนอยู่พี่น้อง เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่รับเบิ่งรับชมเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี